สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาทำฮอร์โมนไข่ค่ะ ใช้ไข่ห้าใบ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ คราวที่แล้วแม่มะลิซ้อนทำใส่ นมเปรี้ยว คราวนี้ทำใส่โยเกิร์ต แล้วมีส่วนผสม ใช้น้ำซาวข้าวด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มปริมาณหน่อยนึง เพราะน้ำซาวข้าวก็มีประโยชน์นะคะ เปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะ เปลือกไข่นี้เก็บไว้ ใส่ กระถางพืชผักผลไม้ได้นะคะ เพราะว่าเปลือกไข่มีแคลเซียม เพิ่มแคลเซียมให้พืชผักผลไม้ของเรา แล้วอีกอย่างเปลือกไข่ก็มีกำมะถันอ่อนๆ ที่ไล่มดและแมลงได้ค่ะ นอกจากนี้เปลือกไข่ยังสามารถไล่หอยทากได้ ไม่ให้หอยทากเข้ามาใกล้ ผักผลไม้ของเรานะคะ เก็บไว้เปลือกไข่อย่าทิ้ง ใช้น้ำตาลทรายแดง สามช้อนโต๊ะ จะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือว่าใช้กากน้ำตาลก็ได้ หรือว่าใช้ซีอิ๊วดำหวานก็ได้นะคะ อย่าใช้น้ำตาลทรายขาว เพราะว่ามีสารฟอกขาว ไม่ดีกับจุลินทรีย์เท่าไหร่นะคะ ใช้น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ใส่โยเกิร์ต โยเกิร์ตนี้จะมีจุลินทรีย์มีชีวิตค่ะ ก็กินไปบางส่วนที่เหลือก็นำมาใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แม่มะลิซ้อนนำมาใส่ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากตีให้เข้ากันดีแล้วเราก็มาใส่ขวดค่ะ แม่มะลิซ้อนก็ใส่ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นขวดน้ำ ยังไม่มีขวดน้ำอัดลมนะคะ การใส่ขวดน้ำธรรมดาเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยง เพราะว่าขวดน้ำธรรมดาจะทนแรงดันของ แก๊สที่เกิดจากการหมัก ฮอร์โมนนมไข่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวใช้ขวด น้ำ ดื่มไปก่อน แล้ว ถ้ามีขวดน้ำอัดลมแม่มะลิซ้อนก็นำมาเปลี่ยนนะคะ หลังจากกรอกแล้ว เราก็ปิดฝา ไปวางไว้ในร่ม อย่าวางตากแดดนะคะ วางไว้ในร่มแล้วในระหว่าง ช่วงที่เราหมักเนี่ยก็หมั่น เปิด ฝาขวดทุกวันนะคะ เพราะว่าจะมีแรงดันแก๊ส เดี๋ยวขวดจะระเบิดได้ ก็ผ่านไปประมาณ สามสี่ วันนะคะ แม่มะลิซ้อนก็มีขวดน้ำอัดลมแล้ว แล้วนี่เป็นขวดน้ำ แรงดันแก๊สจะดันเห็นไหมคะเนี่ย ก้นของขวดน้ำจะปูดออกมา จะตั้งแบบเสมอไม่ได้ ถ้าตั้งเนี่ยก็จะเอ็นเอ็นนะคะ จะล้ม เพราะว่าแก๊สน่ะดันขวดน้ำ แม่มะลิซ้อนก็จะมาใส่เปลี่ยนใส่ขวดน้ำอัดลมค่ะ ไม่เขย่านะคะ พลิกกลับไปกลับมานิดนึง ไม่แรง แล้วค่อยๆเปิดขวด แล้วก็ใส่ขวดน้ำอัดลม เพราะน้ำอัดลม ขวดน้ำอัดลมนี้นะคะ ผลิตมาเพื่อทนกับแรงดันของแก๊สอยู่แล้ว เพราะว่าน้ำอัดลมเนี่ยจะมีแรงดันมีแก๊สอยู่ในตัวนะคะ ก็เปลี่ยนไป หลังจากเปลี่ยนแล้วก็จะหมักไว้ให้ครบ สิบสี่ วันค่ะ พอครบ สิบสี่ วันเราก็นำมาใช้ ใช้ได้นานนะคะ ฮอร์โมนไข่เนี่ยใช้ได้ประมาณ ห้าหก เดือน แต่ไม่ถึงหรอกค่ะ เดือนหนึ่งก็ใช้หมดแล้ว แม่มะลิซ้อนก็จะนำไปรดผักผลไม้ค่ะ ก็ปิดฝาขวด แล้วก็ตั้งไว้ที่ร่มเหมือนเดิมนะคะ แล้วพอตั้งไว้ครบ สิบสี่ วัน เราก็นำมาใช้กับพืชผักผลไม้ของเราค่ะ ช่วงที่ตั้งไว้ในที่ร่มในแต่ละวันของทุกๆวันนะคะ ให้เปิดฝาขวดเพื่อระบายอากาศแก๊สออกในทุกวันนะคะ เปิดแล้วก็ปิด พอครบ สิบสี่ วันเราก็นำมารดผักผลไม้หรือว่ารดข้าวกันนะคะ นี่ครบ สิบสี่ วันแล้ว ก็ค่อยๆพลิกไปพลิกมาอย่าเขย่านะคะ แล้วก็ผสมในน้ำ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตรค่ะ อย่าใส่มากนะคะ ถ้าใส่มาก ผักผลไม้ของเราอาจจะตายได้ ก็ใส่ครั้งละน้อยๆแต่รดบ่อยๆ สามถึงห้า วันรดครั้งก็ได้ในช่วงที่ผักผลไม้ของเราต้องการฮอร์โมนไข่ ช่วงที่ต้องการฮอร์โมนไข่ไปเสริม ก็คือช่วงที่กำลังจะติดดอกติดผลนะคะ นี่แตงกวา กำลังจะออกดอก ก็รดด้วยฮอร์โมนไข่เพื่อกระตุ้นให้ดอกแข็งแรงแล้วก็ติดผลเร็วๆ แล้วก็รดพริกก็เพื่อกระตุ้นให้ ติดดอกติดผลให้ดอกให้ผลแข็งแรงเช่นกัน เร่งนะคะ เร่งการติดดอกติดผล ประโยชน์ของฮอร์โมนไข่โดยตรงแก่พืชพันธุ์ผลผลิตทางการเกษตร ช่วยบำรุงต้นข้าว เสริมความแข็งแรง เพิ่มน้ำหนักรวงข้าว กระตุ้นดอก ในพืชผล และเพิ่มขนาดของดอกเห็ด เสริมให้ ผลไม้มีผลใหญ่โต มีรสชาติหวานกรอบ เสริมให้ผลใหญ่และมีรสชาติหวานกรอบนะคะ เร่งการเจริญเติบโตในผักและช่วยให้ผักมีรสชาติหวานกรอบ เร่งการติดดอกติดผลต่างๆของผักผลไม้ในสวนของเราค่ะ การทำฮอร์โมนไข่ใช้เวลาน้อยมาก อุปกรณ์การทำก็หาง่าย สามารถทำเองได้ราคาไม่แพง ทำเกษตรแบบปลอดภัยไร้สารพิษ ไร้สารเคมีนะคะ ฮอร์โมนไข่ ลดขั้นตอนการทรมานต้นไม้ในรูปแบบต่างๆ ลงไปได้เป็นอย่างมาก เช่น ถ้าเราต้องการให้ ผักผลไม้ของเราออกดอกออกผลเนี่ย บางคนทั้งงดให้น้ำ ควันกิ่งลมควัน ขันชะเนาะ ซึ่งล้วนแต่เป็นวิธีที่ทำให้ต้นพืชของเราอายุสั้นนะคะ นอกจากนี้ฮอร์โมนไข่ยังช่วยเพิ่มคาร์โบไฮเดรตหรือธาตุคาร์บอนให้กับต้นต้นไม้ด้วย ซึ่งธาตุทั้งสองอย่างเนี้ยจะมีผลต่อการกระตุ้นดอกและตา ของผลผลิตทางการเกษตร กรดฟูลิก ในฮอร์โมนไข่มีกรดฟูลิก มีส่วนช่วยในการดูดซับสารอาหาร ทำให้เซลล์ของผลไม้พืชผักต่างๆของเราแข็งแรง แล้วก็ มีความหวานกรอบอร่อย เนื่องจาก ลดฮอร์โมนไข่ แล้วก็มีกรดฟูลิกนะคะ ทำให้ผักผลไม้ของเรามีรสชาติหวานกรอบอร่อย นิยม ไป รดพวกสตรอเบอรี่ พุทรา นมสด ผลไม้ต่างๆนะคะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ